นี่มาเอิ้นกูเฒ่าๆแท้ก็เลยว่า
ในฝันน่ะ
แม่น
ครับ
ตายไปไฟแห้งมันสิมาเอิ้นกันว่าเฒ่าๆหรือเฮาหนีกระจากกันมาแตะโดนแล้วที่เอิ้นเนาะ
ครับ
มันเป็นผัวเป็นเมียที่มันสิมาเอิ้นเฒ่าๆกันแล้วนะว่าให้เล่านะ
ครับ
ในความฝัน ได้เล่า
เนี่ยลองดู
เราก็เลย มาเขียนเลขให้แต่ว่าเขียนเลขให้นะไม่ได้ว่าเขียนเลข
มันฮ้อน
ภาษาอันนั้น เลขไทยไหมเลขไทย
เขียนเป็นตัวไทย
เลขไทยโบราณไหม
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไทยไม่ได้ไทยแบบที่เขาเฮ็ดแตุมือนี่เด้
เฮาอาราบิก
แม่นเราเฮ็ดไทยโบราณให้
เราเห็นเราเขียนเลขไทย
แม่นเราเขียนเลขไทยป้าเกิดมากูบ่เคยเห็นเลขไทยจักเทื่อก็เฮ็ดดีแท้พะนะ
ครับ
ว่าเว้ากับผีน่ะก็เฮ็ดดี
ค่ะ
อืม
คักแท้ซั่นว่าเฮ็ดแบบใดพะนะ เราก็เลยมาเขียนเลขให้ เขียนเป็นตามโต
ง่ายบอก
มันแม่นบ่ล่ะซั่นดอกแม่นบ่แม่นจังไดข่
อืม
อยสิมาเขียนให้อยู่เดี๋ยวนี้ซั่นเดี๋ยวเด้อหาปากกาให้ก่อนว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปหาปากกาให้เรา เราก็เลยมาเขียนเป็นเลขไทยให้เป็นเรื่องเสียให้ เลขไทยว่ามันเลขลาวหรือเลขไทยพะนะ
โอ
อืม
ครับ
ว่า
้
เอาไทยกับลาวสิบ่อันเดียวกันบ่พ่อใหญ่ก็เลยว่า
อืม
ตัวใดเอาเขียนมาเขียนมาก็สิรับฟังนำเจ้าเนาะ เราเลยเขียนให้336 สองตัวนั่น3663เด้อว่าซั่น
อืม
เราก็เลยว่าข้อยขอฝากซื้อเจ้านำแม่เฒ่าข้อยมีเงินอยู่36 บาทแล้วนะ
อืม
มาฝากซื้อเลขนำข่อย
อืม โอ
เขาเลยว่าเอาผีหายังมาหาฝากนำคนซื้อเลขว่าซั่น
้
อืม
อืม
ว่าให้เล่าน่ะเบรกเล่าไว้น่ะ เอาไปซื้อโลดเอามีเท่านี้เราเอาไปซื้อให้ข่อยนำนะข่อยได้พะนะ
โอ
มันจะสิบ่ได้อยู่บอกว่าซั่นเราว่า
้
ครับ
อืม
เราเว้าน่ะ มาเสียก็บ่ลุงเด้ ปลาโตคนลุงมาจะล่อง อ้วนอ้วนขาวขาว
บ่ทันได้นุ่งเสียเพราะว่า
เห็นเรามา เราพาได้นงเสีย
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ไปนั่นเนาะ
เนี่ยมันท่านได้เอาเสียไปนั่นให้เรา
อืม
อืม
นั่นล่ะเรามาหากันอะไร
ให้ว่ามื้อขึ้นบ้านนี่แม่นบ่เพิ่นมา
แม่น มาขึ้นบ้านนี่
ได้นอนอยู่
แม่น
ปิดโทรศัพท์บ่
ปิดโทรศัพท์นอน
อืม
มาแต่เบิ่งหมอลำ
โอ้
ฟังว่าไปเบิ่งหมอลำนั่นไปเบิ่งอันบอกครูฟ้าแฝดอันบอกไอโอก็มันหยังน่ะมา
โอเอ
โอเอ
มาละ ไปสำเนียงนั่น ได้แล่นไปหาหมองรีรับโทรศัพท์
อืม
บ่มีหมองสิไปรีไปทางก็เสียงเสียงเสียงมาทางนี้ก็เสียงเสียงไปหารีแล่นอ้อมโบสถ์อยู่เนาะ
อา
เพิ่นโทรเข้าไปหา
อืม
ครับ
ค่ะ
หมองรีเพิ่นน่ะโทรเข้าไป เพิ่นโทรหาหมองรีเว้าเอาจังค่อยได้เว้ากัน
ค่ะ
เสียงมันดังหลายน่ะหางว่าเราบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำมันต่อไป
โอ้
อืม
ย
ข้ารับแต่โทรศัพท์เพิ่น
แม่ไก่ยังไปเบิ่งหมอลำได้เซยกลับมานอนมาฝัน
แม่นกลับขึ้นมา แม่นกลับขึ้นมานอนก็มาฝันนั่นล่ะฝันว่าเราอยากได้เสียเราอยากว่าเราบ่ได้ใส่เสีย
อืม
อ่า
เออจังข่อยใส่ข่อยซื้อมาให้เจ้าแล้วซั่นดอก
จ้ะ
ข่อยซื้อมาให้10โตพุ่นซั่นดอก
อ่า
ครับ
อืม
มีแต่ลายงามๆเสียว่าซั่นดอกข่อยว่า
อืม เห็นตัวเลข
ก็เลยยกเสียอีพี่เพิ่นเบิ่งมาใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนเลขนะ
เข้าไป
เขียนเลข
เจ้ามา
นี่
366บอก
เออแม่นอยู่
366
33 336โอ้ยนอน
336
336เด้อพี่น้อง
336
36 633
อืม อืม
อืม
3 3
3
363
เออนั่นล่ะ
อืม
339 นำมีบ่แม่
2 ตัวก็ 2662เออ
เนี่ย
3663 2 ตัวซั่นแล้วมันหลงปากไปแล้วมันบ่
<laughs> ถ้าเราหลงแล้วเด้
เนี่ยลงปากไปแล้วด้วยมัน
อ่า
ไอ้339นำอยู่ดีเนาะอวยหัวนำอยู่
อันก็
แล้วแต่
กลับหัวให้เพิ่นนำก็ได้ก็แล้วแต่เฮาจะกลับห้ามเก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
อ่า งาน
แม่นปฏิว่าตะไคร้ติ
แม่น ก็ใครว่ากลับไปให้แน่ก็สิว่า
อืม
นั่นล่ะได้มาก็ได้เท่านี้ล่ะ
33 บาทเนี่ย
แค่นี้
อ่า
เออนั่นล่ะ
อืม
โอ้งาม
393
อืม น้าแม่ กันไว้ตักไว้
กันตัว
กันนำตัว
อืม
หามัน
393เนาะ
มามันเปิ้น
93 เหมือนเดิม
กดไป 6226
จ้ะ
อืม เราให้มาก็ได้ให้มาตัวนี้ล่ะ
เพิ่นน่ะเขียนเป็นตัวเลขไทยบ่แม่นตัวเลขอาราบิก
เออเราเขียนมาให้เป็นตัวเลขไทยบ่ได้เขียนตัวแบบนี้ให้เฮานะ
อันนี้เฮาใส่อาราบิก
เฮานี่เฮามาเขียนเราเอง
อันนี้อาราบิก
แม่นแต่ว่าตัวเราเขียนเป็นเลขไทย
3
สาม
3 6มันสิเป็นจั่งซี้
เออนั่นล่ะเลขไทยเราสิเขียนมาแบบนั้นไหนล่ะ
เนาะ
นั่นล่ะเลขไทยโบราณเพิ่นว่า
อ่ะโชว์ตัวเลขเลยแม่ไก่
จ้าโชคตัวเลขให้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเด้อ
เอา
อืมงามพี่น้อง
พี่น้อง ถ้าเบิ่งอีกโค้งสุดท้ายอีกเที่ยหนึ่ง
ตัวที่เพิ่นเขียนให้ก็คือ 336
ตัวที่เพิ่นเขียนให้คือทั้งเป็นเลขไทย อันนี้เลขลาวคือของเฮา
336
แยกมาทางนี้จัก
เขียน
633
หน่อยนะแม่ไก่เออพอพอพอ
ที่เพิ่นเขียนให้คือ 336
มื้อวานนี้เลขอันเลขประเทศลาวไปออกอันวันเกิดพ่อใหญ่นั่นเบิดทั้ง3ตัว
อืม
มันหยังก็เท่า
พศ
พ่อสอ
พศเกิด
อืม
พ่อสอเกิดพ่อใหญ่เฮียง
มันออกตัวใดเมื่อวานนี่
ออก 11
ออกเบิดทั้ง 3ตัว
ออก11
ผมว่าเลขออกเกี่ยวเกี่ยวกับ <laughs> ทุกหม่อง หม่องใดก็ออกเกี่ยวกับ
ปีท่องของพ่อ
อ๋อ
ฝัน
โสที่ปีนี้
อืม
ฟังของพ่อโสต่อนั่นล่ะ
เราก็จะแม่นดีเนาะพ่อพ่อที่เราเสียไปแล้วเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ
จ้า เพิ่นไปแล้วเพิ่นเสียไปแล้ว
เราเป็นห่วงเราคิดนำแม่กาย
แม่น
อยากให้ โชคคักโพดเนาะ
เพิ่นอยากให้เมียเก่าเราอยู่ดีมีแรงอยากอยู่ให้ก็สำบายบ่อยากให้ลำบากเด้
อืม
อืม
เราก็สิบ่ให้อีกนี่ล่ะเราว่า
ค่ะ
แล้วว่าสิมาให้จังหวัดก็ว่า
แม่นเราสิบ่ให้ฮอดสงกรานต์พุ่นล่ะ
โอ้
ขอเล่าไว้จักงวดได้ขอบ่เงินเล่าว่า
ขอเราไว้อีกเท่าคนแต่ว่าจะฝากให้เราเสียไปให้เราหั่นล่ะเขาเจ้าว่าถ้าเราเสียไปให้แล้วมันสิ
แม่น
แม่น
บ่มาดีซั่น
แม่นได้
อืม
แม่น
เพิ่นว่า
แล้วเด้
เราไป
ไอ้
อัน
รถดิ
นี่เพิ่นว่าเด้
แนวมื้อนี้คันได้ของแล้วคือสิบ่มาหาเฮา
คันแนว
เนี่ย
แม่นไปอาลาดแล้ว
พวกนี้ได้ของคือบ่มาหาเฮาเด้
ได้แล้วเด้
เออคันเล่าลายหั่นจังค่อยเฮ็ดหาเล่าโลด
คือไปเลยเด้
แต่คนหนึ่ง
บัดนี้
แม่น
ว่าเดี๋ยวนี้เราเข้ากองสลาก
นี่ล่ะ
เขียนเบอร์โทรต้องหันนะ
นี่คันเราได้เนี่ย
เรา
เขาเจ้าขอ
แล้วนั่นเราแนวนอกจากได้แล้วเราสิบ่ไปกองสลาก
เข้ากองสลากของเจ้า
บ่เห็น
คือ
เราสิบ่ไปกอง
นะเรา
เออ
สลากเราสิบ่ไปเปียกเลขให้เฮาว่าซั่น
เออเออคือ
เพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังว่าเจ้าอยู่ใต้จาก
แม่น
ผีกองสลากก็
สุรินทร์
บ่
แม่นแม่น
มีเด้อ สิให้ผู้ใดเข้าผู้ใดเข้า
แม่นเพิ่นโทรมาจะฝ้าวเอาของไปให้เราเด้อว่าซั่น
บ่
อืม
เรา
มันดีเด้
จังซี่บ่
เออแม่นี่ล่ะเป็นคนเว้าผู้
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แรก
อืม
น่าจะฝ้าวไปให้
คันได้ของแล้วเราสิมาบอกอีก
คันได้ของแล้วเราสิบ่มาหาเฮา
พ่อใหญ่อุบลแล้วว่า คันเราได้ของแล้วเราสิบ่มาหาเฮาเราว่าจะฝ้าวเอาไป
จ้ะ
เขียนเบอร์โทรลงให้เพิ่นนะเพิ่นคอมเมนต์เดี๋ยว
เราว่า
เบอร์โทรพ่อโสหยังจ้ะโทร
064ครับ
064
33
33
85139พ่อโสแม่กาย
เราบ่อยากหนีตัวว่าซั่น
ครับ
พ่อใหญ่เราว่า
อืม
อืม
เขมร เราว่าน่ะ เราสิอยากมาให้เมียเรารวยอยู่เราอยากให้เมียเราสำบายแต่ท่านน่ะอยากไปซะนะ
เบอร์โทร
เราว่าเนี่ยเบอร์โทรค่ะ
เอาเบอร์โทรเด้อ FC
เราว่า
เบอร์โทรเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะคะ 0
มันหาใช้ทางใดได้ผีเข้ากองสลากได้ว่าซั่นเราว่าพ่อใหญ่อัน
แม่น
มันคือ
เราโทรมาแต่เช้า
ความเล่าเนาะ
ๆเนี่ย ฟังมาก็คือความเล่าเว้า
แต่
เราบ่มี
อยู่เด้
จ้ะ
เสื้อผ้าใส่
เพิ่นเขมรดิ
จ้ะ
เพิ่นสิแม่นเขมรล่ะ เพิ่นเว้า เพิ่นโทรมาจากอุบล
อืม
ผีทางใดสิไปหาเข้ากองสลากปีเกลียกให้คนถือคักปานนี้ว่าซั่น
แม่น
เราว่า
แม่น
วันนี้เราก็สิไปปีกให้คือเก่าล่ะพะนะ เราว่า
คันเข้างวดนี้กัน
แม่
ก็ได้ดีเสียเนาะ
ได้นี่ที่นี่เพิ่นก็ส่งมาอยู่บ่ทันได้ฮอดอยู่นี่
อืม พอแล้วงวดนี้อีก
ตัวล่อเขาเจ้านั่นล่ะล่อแบบทางไกลเขาเจ้าส่งมาอยู่
เออรอทางไกลว่าเพิ่นสิมาจักโต
อืม
จักเพิ่นสิมาทาง
เราก็สิได้
ค่ะ
ใดแน่เพิ่นบอกไว้หลายเจ้าอยู่
เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เรา
ว่าสิฝากเสียไหมเล่า
แม่น
เอาแม่ย้ำให้อีกแน่จ้าเพิ่นมาบอกตัวใดก่อค่ะ
มันมาบอกอัน
โลกอยากเที่ยวจริง
336 สองตัวก็26โอ้ย หลงปากสองตัวก็ 3663
บอกไหมแม่บอกไหม
สองเสียแล้วนี่
จ้าสองตัวล่างก็3663เหมือนเดิม เรียกยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
เลขยังไม่ได้เปลี่ยน
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกที่เนาะแม่เนาะ
จ้ารอโค้งสุดท้ายคือว่ามือเลขออกรอมือเลขออกมือนึง หลังรอเบิ่งโค้งสุดท้ายเมื่อวันที่15ตอน เช้า
15ตอนเช้าเนาะ
จ้า
ค่ะ
คันเฮาสิ
เอาจ้าขอบคุณแม่ไก่หลายๆค่ะ
จ้า
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ